คืออะไร
นี่ไลฟ์ยัง
อันนี้ไม่ติดเลยไม่ติดแล้ว
อะไรนะครับ
ติด
ก็ยังไม่ต้องเปิดเยอะ
สวัสดีครับ มา ซ้อมเต้นครับฝึกเต้นแบบออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ก็ อีกประมาณ ครึ่งชั่วโมง จะ เต้น cover ครับผมก็จะมา ไลฟ์ต่อท่านะครับกับ คุณครูครับผม นะครับ ครูครับ
สวัสดีครับพิงคอยเมบี้ครับ
ก็พี่ครับเราจะมาต่อท่าคืออยากเต้น Call Me Baby ของ EXO นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับ ก็จะมาต่อท่า เต้นนะครับผม ก็จะมาไลฟ์ต่อท่า นะครับผมฝึกซ้อมใช่ มา พร้อมไหมครับ
ไม่เห็นในท่อน
อะไรนะ
นี้ครึ่งหกก็พอนะ
โอเคได้ ก็ อะไรครับผม มันก็จะ เขินๆหน่อยๆครับผมแต่ว่าไม่เป็นไร ครับ Call Me Baby นะครับ
พูดอะไรของเรา
อ่ะ
โอเค
คุณครูต้อง ฝึก เบสิกไง
โอเค
ตอนที่เราแบบว่า
เอาเลยเอาเลย ลองดู อ่ะ เอาดูแค่ตรงไหนก่อน
ดีนะครับ
โอเคแปะไป ปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
เดี่ยวปึ๊บกระดา ทุบทุบ เหวี่ยง เหวี่ยงแอนดึง พันช์และเวฟพุ่ง ไม่เอาใช้อก
เฮ้ยคุณเก่งเหรอคุณดูเก่งๆนะ
เวฟน้อยอ่ะ
เวฟน้อย
เร็ว
จริง
ไม่มีใครเขาเก่งหรอกนะ
คุณครูเก่งครับผม คุณครูเก่ง
เร็ว
ยังไงดีเราจะมาต่อท่าหรือว่าเราจะรอเซอร์ไพรส์คนด้วยกัน
ดูไหมครับ หมายถึงว่าอยากดูตอนเนี้ย
ใช่ รอดูตอนนี้หรือเปล่านะสิหรือว่ารอดูแบบตอนแบบ ซ้อมเสร็จเดี๋ยวดีกว่าไหม เพราะว่า
นี่ไงเดี๋ยว มาไลฟ์ใหม่อีก15 นาที
อ่ะ เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่นะครับอีกเดี๋ยวเขาไปทวนท่าเดี๋ยวมาไลฟ์เต้นให้ดูดีกว่า ครับ
เพราะเขายังเต้นไม่ได้ครับทุกคน
เต้นได้ครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวครับแล้วกลับมาครับทุกคน
เออ